นายกรัฐมนตรีช่วงเช้าที่ผ่านมาไปสภา หลังจากลาป่วยเพราะติดโควิด เข้าสภา พิจารณากฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปีวาระแรกนี่ เอาไม่ใส่หน้ากากนะ
ท่านหายแล้วนะคะสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
หายแล้ว แปลว่าได้ตรวจแล้วว่าไม่มีการแพร่เชื้อเพราะหายแล้ว ขอบคุณสื่อบอกอาการดีขึ้นหายป่วยแล้ว ข้อที่จริงก็ไล่เรียงสักหน่อยเนี่ย
บอก
คลัสเตอร์ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
มีอาการตั้งแต่ตอนลงพื้นที่คลองโอ่งอ่างวันพฤหัส
นั่น
13 มิถุนาค่ะแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยก่อนจะมาเนี่ยท่านตรวจเชื้อโควิดและคุณหมอบอกปลอดภัยแล้วไม่แพร่เชื้อ
นี่ฮะท่านผู้ชม แล้วก็พูดถึงประเด็นร้อน เพราะมันมีข้อมูลล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชม กรณีที่คุณเศรษฐาทวีสินนำตรีออกคำสั่งสำนักนายกที่ 106/67 ให้พลเอกสุรเชษฐ์ ให้พลเอกต่อศักดิ์ ไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีจำได้ใช่ไหม ตอนนั้นที่เรียกพบแล้วย้ายทั้งคู่อ่ะ
ค่ะ
และต่อมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้พลเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการ โดยคุณเศรษฐาลงนามคำสั่งสำนักนายกตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่มี3ท่าน มีอดีตปลัดมหาดไทยฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานมีอาการท่านหนึ่งมีอดีตตำรวจท่านหนึ่งจำได้ไหม รายงานข่าวระบุ กรรมการได้รายงานผลการสอบสวนเสนอเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอนายกแล้ว ตกลงตอนนั้นที่ซัดกันเละเลยอะ ระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กจำได้ไหม
ค่ะ
สรุปสาระสำคัญของผลการสอบสวนรายงานข่าวบอกว่า
ในรายของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ไม่สามารถสรุปชี้มูลความผิดใดได้เนื่องจากการดำเนินคดีมีความเกี่ยวเนื่องกับข้อร้องเรียนในปปช.จึงเสนอให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ย้ายกลับ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะ นี่กลับไปเป็นผบ.ตร.เลยนะ แล้วยังไงต่อ
ในรายของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานยังไม่สามารถส่งกลับรับราชการได้เนื่องจากต้องรอผลสอบคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจค่ะ
อ้าว กรรมการประกอบด้วย3ท่านอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ
คุณฉัตรชัยพรหมเลิศท่านอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกรรมการนะคะแล้วก็มีคุณชาติพงษ์จีรพันธ์อดีตรองอัยการสูงสุดท่านนี้เป็นกรรมการและพลตำรวจเอกวินัยทองสองอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรรมการและเลขานุการ
แหล่งข่าวบอกว่ากรรมการสรุปว่ากรณีพลเอกต่อศักดิ์ให้กับผบ.ตร.
เพราะไม่สามารถสรุปชี้มูลความผิดใดได้ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้กับตร. เพราะยังไม่สามารถชี้มูลได้เพราะเกี่ยวเนื่องกับข้อร้องเรียนในปปช.ส่วนกรณีบิ๊กโจ๊ก
ยังไม่สามารถกลับได้ต้องรอผลสอบคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจก่อน
เนี่ย พี่ยังไม่เห็นข่าวนายกพูดอะไรแต่คิดว่าถามแล้ว เชื่อว่านายกต้องรอคุณวิษณุเชื่อพี่ไหม ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ต้องมากลั่นกรองเลยที่ผ่านมา เหมือนจะพลาดพลั้งไปอยู่พอสมควรหลายทีทำให้เกิดประเด็นข้อ ใช่จริงๆฮะ นี่ นักข่าวถามคุณเศรษฐาเมื่อเช้าถึงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีความขัดแย้งของในสตช.ซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าขณะนี้ อดีตปลัดกระทรวงคุณฉัตรชัยพรหมเลิศประธานกรรมการเนี่ย
ได้รายงานว่าผลสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายคุณฉัตรชัยเป็นองค์กรอิสระดังนั้นการชี้แจงข้อมูลเนี่ยจะให้คุณวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แถลงเรื่องนี้และดำเนินการต่อไป
เห็นไหม ต้องกรองเลยทีนี้
เดี๋ยวคุณวิษณุจะเป็นคนดำเนินการต่อและจะเป็นคนแถลงเรื่องนี้
แต่ก็จะไม่เกิดขึ้นในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้
จะแถลงวันไหนเดี๋ยวขอเช็คข้อมูลก่อนค่ะไม่ใช่
อาจจะบ่ายวันนี้ไหม
ไม่บ่ายวันนี้ก็พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ท่านนายกบอก
นักข่าวถามย้ำเลย
มันเป็นบวกกับทั้งสองคนหรือคนใดคนหนึ่งไอ้ผลการสอบเนี่ยค่ะ
นายกว่ายังไง
ท่านยิ้ม แล้วท่านก็บอกว่ารอฟังคำชี้แจงดีกว่า
ดีแล้วครับนะครับก็จริงๆแล้วก็มีอาการตั้งแต่วันที่ไปลงเรือที่คลองโอ่งอ่างนะครับ วันนี้ก็ตรวจแล้วคุณหมอก็บอกว่าปลอดภัยแล้วครับขอบคุณครับ
ท่านนายกครับผลของคณะกรรมการที่ให้สอบในเรื่องของสองบิ๊กตำรวจนะคะเห็นบอกว่าส่งรายงานมาที่นายกแล้วใครจะเป็นคนแถลงคะ
เดี๋ยววันนี้คืออย่างนี้ครับคือ ตอนนี้ ทางท่านประธานท่านฉัตรชัยพรหมเลิศนะครับท่านบอกมาแล้วว่า เรียบร้อยแล้วก็ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแล้วก็มีองค์กรอิสระคือโทษให้เป็นประธานเนี่ย ในการที่จะมีการชี้แจงข้อมูลเนี่ยก็ขอให้ทางท่าน ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามเป็นคนแถลงเรื่องนี้และดำเนินการต่อไปครับ
จะแถลงได้วันไหนคะ
ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวต้องขอเช็คดูก่อนวันนี้คุณฉัตรชัยจะเข้ามาหาผมด้วยครับบ่ายนี้ครับ ครับก็เร็วๆนี้แหละครับไม่วันนี้บ่ายก็พรุ่งนี้ครับนะครับหวังว่านะครับ
คนนี้เป็นบวกกับทั้งสองคนหรือว่าคนหนึ่งคะ
เดี๋ยวค่อยฟังชี้แจงดีกว่านะครับ
ท่านคะกรณีเรื่องน้ำมันเถื่อนตอนนี้มีหลายฝ่ายเกิดข้อสงสัย
อันนี้สำคัญเลย รองวิษณุจะตรวจสอบก่อนใช่ไหมไม่ใช่เรียกรองท่านที่ปรึกษาของนายกวิษณุอ่ะ
ท่านจะเป็นผู้ดำเนินการต่อหลังจากที่ผลสอบออกมาแบบนี้ค่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวท่านจะดำเนินการต่อและเป็นผู้แถลง
ส่งไปที่บ้าน วันนี้อาจารย์วิษณุอยู่บ้าน มาครม.วันเดียว
ใช่
วันอังคาร
ทำงานอาทิตย์ละ 1วันท่านบอก
ส่งไปตรวจที่บ้านสิ ใช่ไหม
น่าจะส่งไปแล้วค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าร้อนแรงยืดเยื้อมาพอสมควรนี่